ฝากฝากลูกไว้ก่อน ลูกไว้ก่อน
กลับไปเถอะไปแต่ข่าวโป๊ะนะเนี่ยไม่คิดอะไรวันนี้มาเมียมานั่งอยู่บนรถตู้
แต่ถ้าเมียไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ปกติไม่มาวันนี้ตามอีสาน รูปร่างหน้าตาดูงามสง่ากันแล้วก็หงให้เห็นเป็นลมกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ลาย ถูกใจถูกใจจริงๆมึงเป็นใครอ่ะ เราเห็นมันขายดอกกุหลาบเจ็ดสิบแปดสิบดอกอ่ะเราเหมามาเลยยกช่อใหญ่มาเลยเมียเปิดประตูมาเรายื่นให้เลยที่รักสุขสันต์วันวาเลนไทน์โอ้โหเราก็เข้าไปอาบน้ำพอออกมาเสร็จปุ๊บเมียกูมานอนแก้ผ้าบนเตียงนอนตรงนี้กูถามว่าแกมึงแก้ผ้าทำไมมันบอก เพื่อดอกกุหลาบจ้ะพี่กูก็นึกในใจที่หาที่บ้านไม่มีแจกันเสียบดอกกุหลาบหรือไงวะดีนะกูตั้งสติทันไม่งั้นอีหายตายคาหนามแล้วนี่แกวะ
ดีแล้วแหละที่มาบวช ไม่น่าฟังลูกปิดหูอะปิดหูอะ
เต่า
วันนี้ลิเกคนดูน้อยผมเห็นโดมแล้วผมรู้แล้วว่าลิเกคนดูน้อย
ทำไมคนดูถึงน้อย
ก็เขาไปดูโดมหมดก็เขาไปดูโดมหมด
ปู่ผมอ่ะอายุร้อยยี่สิบปีอ่ะยังไม่ตายอ่ะ
โอ้ทำไมอายุยืนจังอะ
เขาไม่ควรต้องตีนมันมึงเขาไม่ควรต้องตีนมันมึง สาธุสาธุ เฮ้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  กูนี่ถ้าจะบ้า เฮ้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  เหลี่ยมเล่เลไลถูกใจถูกใจจริงๆผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเว ถ้าเธอโอเค เหลี่ยมเล่เลไล
โอ้โห ลำสวยซะด้วย
นางฟ้านั้นมีจริงๆมาเจอผู้หญิงอย่างเธอ งามจนเบลเพอละเมอถึงเธอทุกคืนขาวมวยสวยหวานเหมือนน้ำตาลที่มดต้องขึ้น จะนั่งจะเดินจะยืน ก็ดูสวยขึ้นนะไม่เพียงลดลง รูปร่างหน้าตาดูงามสง่ากันแล้วก็หงให้เห็นเป็นลมกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ลาย โอ้ย เหลี่ยมเล่เล่ไลอะถูกใจถูกใจจริงๆ มึงเป็นใครอ่ะ
หลวงพ่อทำอะไรอ่ะ
ทำวัด
เฮ้ยหลวงพี่กุ้งวะเนี่ย
ไม่ใช่
พี่กุ้งใช่ป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
หลวงพี่ อนุทิน อนุทิน
อนุทินไหน
อนุทินวัชรเปาโล
โอ้สวัสดีครับนมัสการ
พระ เจริญ สวัสดีครับ
ใช่ไหมผมต้องพูดคำว่านมัสการป่ะ
แล้วแต่มึงถนัดอ่ะสวัสดีครับ
เออ
ใครอ่ะ
ถนัดกูก็หวัดดี
สวัสดีครับ
ผมหลวงพ่อทำอะไรอยู่
ทำวัด
ทำวัด
อ่า
อืมลอยหน้าลอยตาเลย
ชอบชอบชอบแม่ชอบ
ผมก็ชอบผมผมเดือดร้อนมา
เป็นไงมาไงอ่ะ
ผมเนี่ย ถูกคนร้ายมันได้ทำร้ายมาผม
มาทำไร
ผมโดนฟัน
ฮะ
โดนฟัน
เอ็งโดนฟัน
ใช่ครับ
มีเลือดไหม
มีครับ
ครั้งแรกมันก็จะมีเลือดแบบนี้แหละ แต่ครั้งต่อไปมันก็สบายแล้วลื่นปื้ดเลย
ผมไม่เคยโดนมาก่อนเลยแล้วมันฟันผมข้างหลังด้วย
อะไรนะ
ฟันข้างหลัง
เอ๊ะจัดเล่นท่ายากจะด้วย ฟันข้างหลังร้องไหมมึงร้องไหมโอ้ยไหม
โอ้ยมันฟันผมสองทีอะ
โอ้ยจัดมีเบิ้ล แม่ ไหวเหรอวะ มึงชอบอ่ะดิหนวดมึงหวานน่ะ
หมายถึงอะไรเนี่ย
มันโดนมีดฟันไง
เออมันฟันผมสองที
โอ้คนสมัยนี้แค่มองหน้ามองตาก็จะมีเรื่องกันแล้วตัดอกตัดใจบวชอยู่กับหลวงพ่อเลย
โอ้ย จะมาให้ผมบวชอะไรอ่ะผมบวชไม่ได้หรอกแบบหลวงพ่ออ่ะเดี๋ยวจะมาท่องเหลี่ยมเละเลไลมาโยกมาเยิกอีก
เราก็ไปบทอื่นที่นี่จริงๆผมไม่ได้อยากบวชนะผมรวยนะบ้านผมนะ
เอ้าแล้วรวยแล้วมาบวชทำไมอ่ะ
มันมีที่มาที่ไปบ้านนี่มีไม่รู้กี่หลังกี่หลัง
เออ
นาไม่รู้กี่ไร่ไปกี่ไร่รถไม่รู้กี่คันไปกี่คันเอามากองรวมกันไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
โอ้โห
พ่อกับแม่รวยจัดแต่ที่ต้องมาบวชนี่คือมันมีปัญหาไงอยู่มาไม่นานเนี่ยคือถ้าเกิดว่าพ่อแม่ตายเนี่ยสมบัติต้องเป็นของเรา
เออ เออ
ทีนี้พ่อกับแม่เขามีน้องโผล่มาคนนึง
อ๋อ
เราคิดในใจฮะมันโตขึ้นมามันต้องมาแย่งสมบัติเราแน่
เออ
เลยวางแผนเลยเดี๋ยวได้ตีสองปุ๊บแม่หลับจะเอายาเบื่อหนูไปทาที่หัวนมแม่
เออ โอ้
ไอ้น้องดูตายหาแน่
ก็ตายนี่มันยาเบื่อหนู
เออพอแม่หลับปุ๊บกูก็ทาไว้ที่หัวนมแม่สองข้างเลย
โอ้โห
พอตกตีสองแม่ร้องเลยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
ไอ้น้องเล่นเขาแล้ว
พ่อตาย พ่อ พ่อกูตายเลยนะ พ่อตาย แม่ก็ตายตาม
เอ้าแล้วแม่จะตายได้ไงอะครับ
ก็พ่อเผลอไปทาแม่ไปดูดตาย ดูดนิ้วโป้งแม่กูอะ
จะไปโดนไฟดูด
ตาย
โอ้ยอันตรายนะเนี่ยครอบครัวมันโอ้โหเดี๋ยวนี้มันอันตรายเดี๋ยวก็ฆ่ากันมั่งเมียฆ่าผัวผัวฆ่าเมีย
น่ากลัว ข่าวเยอะแยะ
หามึงกลับไปบ้านดูให้ดีนะเบลหมายเมียจะแทงเลยทาไว้มึงไปดูดตายเลย
แก้วเหรอ
เออมึงไม่ค่อยถูกกันใช่ไง
เดี๋ยวนี้ก็รักกัน
รักอีกแก
โอ้ยจะเล่าให้ฟัง
รักแล้วขึงฉากขึงฉาก
ถึงชาติ
เล่นลิเกให้ลูกดู
กลับ
ใช่ไหม เห็นหลวงพ่อบอกผม
กลับไป
มันดูชินจังบ่อย
เออ
มันทำไง
มันชอบถอดกางเกงแล้วมันก็กระเด้งกระเตียงลูกกู มันนั่นแหละน่าจะเห็นพ่อกับแม่ มันขึงฉากขึงฉาก
เล่นลิเกสอนไว้โตมาเด็กจะได้เป็นลิเก
เออ เอาผ้าห่มขึงฉาก
อืม
แล้วก็ซ้อมเล่นลิเกกับแม่มัน ลูกชายกูเขาค่อยๆดึงผ้าห่มออกแล้วด่าเปิดทำไรแม่ กูก็เลยบอกเล่นลิเกลูก
อืม
คนจะสิงห์จุลีพร เล่นมึงเป็นใครรู้จักบ้านกูดีจังเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้รักกันผัวกับเมียรักกัน
เหรอ
โอ้ยนี่จะเล่าให้ฟังนี่ขับรถผ่านสี่แยกไฟแดง
อืม
เราเห็นมันขายดอกกุหลาบเจ็ดสิบแปดสิบดอกอะเราเหมามาเลยยกช่อใหญ่มาเลย
อ๋อ
กลับไปบ้านปุ๊บเมียเปิดประตูมาเรายื่นให้เลยที่รักสุขสันต์วันวาเลนไทน์
โอ้โหเซอร์ไพรส์เลย
เออเราก็เข้าไปอาบน้ำพอออกมาเสร็จปุ๊บ
เออ อ่า
เมียกูมันนอนแก้ผ้าบนเตียงนอนตรงนี้วะ
เอ้า
กูถามว่าแกมึงแก้ผ้าทำไม
เออ
มันบอก เพื่อดอกกุหลาบจ้ะพี่ กูก็นึกในใจที่หาที่บ้านไม่มีแจกันเสียบดอกกุหลาบหรือไงวะ ดีนะกูตั้งสติทันไม่งั้นอีหายตายคาหนามแล้วนี่แกวะ
ดีแล้วแหละที่มาบวช
เออ
ดีแล้ว
ไม่มีกระถาง
มันเข้าใจคนละความหมายของพ่อ
เอาใหม่อ่ะ
ไม่น่าฟังลูกปิดหูอะ
แต่กูไม่ได้เสียบดอกกุหลาบนะ
ท่านแน่
กูเลยตัดสินใจเอาต้นสนลงไปปลูก เฮ้ยคนแถวนี้เขาชอบแบบนี้เหรอวะ
หาเป็นคืนคืนคืนเชีย
คืนจ้ะ
เออฝากเด็กไว้หน่อยได้ไหมล่ะ
ฝากไป
สงสารเขายืนนานแล้วเนี่ย
เออ
ไปรับรางวัลแล้ว
กูจะไปเหมือนกันนี่แหละแม่ไม่ลุกกันสิ
เออ
มาแม่แม่มาแม่มาแม่มาแล้ว
ฮะ
ก็แม่จะที่ปล่อยไปก่อน
เฮ้ยเด็กลูก
มึงไม่เอาตังค์ให้เรา
เอาแต่ว่าลูกก็คือลูก
มึงก็ปล่อยมันมันไม่ตายหรอก ไอ้ลูกลิเกตายยาก
หลวงพ่อ
อะไร
ผมฝากเด็กไว้หน่อยได้ไหมล่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เดี๋ยวผมกลับมาเอาผมไปต้องไปช่วยผู้หญิงอีกคนนึง
เออมึงวางไว้เลยเดี๋ยวกูกลับไปเลี้ยง
หลวงพ่องั้นผมลาเลยนะ
ลาไปไหนอ่ะ รับตังค์ก่อนดิ
ลากลับกลับบ้านไง
มารับตังค์ก่อนรับตังค์ก่อน
อย่าลืมให้ศีลให้พรเขาด้วยเขาให้ตังค์
เออ
ครับครับเดี๋ยวรอ
ให้ศีลให้พรด้วย
แม่ แม่แตะแบบนี้แล้วก็จะยกแบบ
เนี่ย
แม่จะได้
เป็นหลวงพ่อเป็นพระเป็นเจ้ามันจะใช้ตังค์ได้เหรอครับ
อะไรพาลิเก
ฮะ
เดี๋ยวเที่ยงคืนกูก็สึกแล้ว
ครับ
ครับ
เออหลวงพ่อก็ผมลาเลยได้ไหมล่ะ
ลาไปไหนอ่ะ
ผมก็ลากลับบ้านนะดิ
โอ้ยไม่ต้องรีบหรอกซ่องยังไม่ปิดหรอก
ฮะ
ห้องยังไม่ปิดหรอก
แต่หลวงพ่อต้องเลี้ยงลูกผมหน่อยนะ
เออไอ้
ตอนนั้นระหว่างหลวงพ่อรับรางวัลก็พูดอะไรกับโยมเขาหน่อยเล่าเรื่องอะไรไป
แปลกใจนะ
แดกใจอะไรกัน
ไม่มีโดมมาตกจัง
อืม
วันนี้มีโดมไม่ตกแม่งกันแล้ว
ก็ดีแล้ว
เวรกรรมเนี่ยนี่พูดถึงบ้านเต่า
วันนี้ลิเกคนดูน้อยตั้งแต่ผมขับมาแล้วผมเห็นโดมแล้วผมรู้แล้วว่าลิเกคนดูน้อย
ทำไมคนดูถึงน้อย
ก็เขาไปดูโดมหมด
นี่นี่นี่จะบอกให้นะปู่ผมอ่ะอายุร้อยยี่สิบปีอ่ะยังไม่ตายอ่ะ
โอ้ทำไมอายุยืนจังอะ
เขาไม่ควรต้องตีนเหมือนมึง
ครับ
ชอบชอบชอบ
คุณพ่อผมลาเลย
ชอบเวลาเอ็ดได้
ผมฝาก เออฝากฝากฝากลูกไว้คน
กลับไปเถอะแป้ง
คุณพ่อผมลาเลยนะครับ
เฮ้ยเป็นห่วงนะเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยพีเอสตรงเนี้ย
กูจะไปคุณก็ไม่ให้ไป
ก็ต้องไปรับรางวัลฝั่งนู้นอยู่ดีอ่ะ
เอาห่วงอะไรกันเอา
บ้านพี่เต๋าน้ำสารบ้านอยู่ริมน้ำมาน้ำมันท่วมอ่ะ
เออก็เห็นอยู่
แล้วเขาว่าเขื่อนเขื่อนตอนนี้น้ำมันล้นทะลักใช่ไหมบ้านกูมันมาเลยไม่เคยท่วมเสือกท่วมเมื่อคืนนี้แน่
ทำไมอ่ะ
กูนั้นนอนอยู่อยู่ดีๆน้ำมันพังเข้ามา
เฮ้ย
หน้าตรงหน้าต่างแตกกระจายหมดอ่ะกูหันไปข้างเมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีหนีกูเอา
อ้าว
กูก็เอาทำไงพอน้ำทะลักเข้ามากูก็ตะเกียกตะกายว่ายว่ายว่ายอีกนิดเดียวกูจะขาดใจตายแล้วมึงเชื่อไหม
ทำไมอ่ะ
กูตื่นก่อน ไม่งั้นมันตายอ่ะเลยฝันเลย เฮ้ยมึงอยู่ไกลมาเหงาอ่ะ
รับรางวัลไปเถอะเขาให้รางวัลก็รับไป
ติดไปเรื่อยๆคุณกำลังหามเนี่ย
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาให้ก็ดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะไม่เอาไปไหนเลย
ยังไม่ให้สิ่งให้พรด้วย
อภิวาทนสีลิสนิจวยพุทธาปัจจยหน่วยชะตารวยพุทธังตวยอายุวันรวยสุขวยพระรวย ขอบจูเอ้ยขอบใจ
เนี่ยเนี่ยมาตรงนี้ด้วยเนี่ย โหเป็นพระได้รางวัลดีขนาดนี้เลยเนี่ย
อาดิทำไมเราอยากจะบวชมันกูไง
เอออยากบวชนะที่
แม่สมัยกำลัง แม่จะก็แม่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 ข่าวปุ๊เนี่ย
บทไหนวะเนี่ยมีข่าวบท
ไม่คิดอะไรวันนี้มาเมียมานั่งอยู่บนรถตู้ เมียมาอยู่บนรถตู้
เออทำเนียไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้อีนี่มันคนเก่ง ปกติไม่มาวันนี้ตามอีซ่า กูก็จะออกกูไปเรื่อย
ขอบคุณครับคุณพ่อผมผมลาเลยนะผมไปเลย
อะไรล่ะ เฮ้ยไม่ต้องบวชก็ได้มั้งมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอะไรได้
ได้ครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับเออ
ดีครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม
สวย
ไม่ให้รางวัลเหมือนเดิม
สวัสดีครับผมครับถ่ายรูป
ถ่ายไว้เยอะๆครับเพื่ออึกอักอะไรจะได้เป็นความทรงจำไง เผื่อเขาไม่มา
ไปสมมติว่าผมเข้าฉากแล้วไปเลย
อะไรไปไหนล่ะคิดถึงว่ะ อยากอยู่ด้วยอ่ะ
กูไม่กล้าให้ลิเกข้างหลังก็เล่นเลยไงล่ะไป
เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอเหงาก็ต้องมาพึ่งพากู เอาไปไปนะเด็กฝากไว้นะมีแหวนใช่ไหม
อ่าครับหลวงพ่อลาเลยนะครับ
อ่าโชคดีโชคดี ไปไปอยู่กับหลวงพ่อลูก
ส่วนทางด้านศรีวิกา เริ่มหนีวิ่งเข้ามาภายในวัด
ตายแล้ว